กำลังใจให้นะครับ
ลุงเอครับเตรียมเต้นนะครับ3
มึงเอามา
2 1เดียวจังแดกะบ้อหลูแวดเดียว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 เออ ฟาด
น้ำลายยืดเลยสัตว์
ช้างกูอยู่ไหน
อยู่นู่นในสัตว์สวนสัตว์นู่น
กลิ่นตัวแรงจัดจนเสื้อขาด
ไหนอะเสื้อขาดเหรอ น้อง น้องมันทนความเปรี้ยวไม่ไหวเหรอน้อง
ลุงสกปรกโสโครกเหม็นเปรี้ยวยิ่งกว่าจักแร้ตัวเองครับรักนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักแร้จ๋าเสื้อ
โอ้ โหชื่อกู ไม่ต้องรักกูครับ นะ
LA ก่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเน่า
รักแร้จ๋าเสื้อไม่ทนแล้วนะจ๊ะต้องถอด
ไอเอเอ
เฮ้ยน่ารักอะไอ้เหี้ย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 
บ้านใหม่มีงูไหมครับ
บ้านใหม่เหรอครับคือตรงนี้ก็อยากให้มีงูครับน้องลุงงูน่ารักอะครับ
เล็กๆน้อยๆครับ
เฮ้ย สัตว์ขอบคุณด้วยนะครับ
ไม่ยังมีมุกเลยไม้รู้ลุงจะขำไม้
เหี้ยคิดยังไงวะ
กล้องชัดจังครับขยับหน้ามาใกล้ๆหน่อย เรียบร้อยหัวหน้าควายหนึ่งตัวมองลูกน้องควาย 8,000 ตัว ปลาอะไรบินได้ครับ
ปลาเก่ง
ปรากฏว่าเป็นคนโง่ที่ตอบครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ลุงหัวกระบาลปฏิเสธการมีอยู่ของสมองครับถ้าลุงโสโครกครับฉลองห้องไลฟ์
โอ้โหชื่อกูมึงเดี๋ยวไอ้เหี้ยอสุจิซิก
18 ต้อนรับห้องใหม่ทีครับอีแปะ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 สุดท้ายง้างสุดแขน ใจ สู้หรือเปล่า
กูสู้ไม่ไหวแล้วกูสู้ไม่ไหวแล้วโดนขนาดนี้
ไหว ไหม